แป๊บหนึ่ง บ่ได้ บ่ได้ไลฟ์หลายมื้อแล้วผม ประมาณเป็นอาทิตย์นะครับเนาะน่าจะเป็นเดือนแล้วล่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผม อันนี้ก่อน กลับกล้องเลย ไปครับมื้อนี้มาจาก มาจากบางเลนนะครับเนาะ กำลังจะ กำลังจะกลับ ไปแถว สายสี่นะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม อ้าย อ้ายมานี มานีกับอ้ายอูนะครับเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่ ขอบคุณครับที่ แวะเข้ามาทักทายส่งกำลังใจนะครับ พอดีผมก็บ่ได้ไลฟ์หลายมื้อแล้วครับ น่าจะนานอยู่
เปลี่ยนอะไร
ไส นี่บ่
จอดจอดแยก
มีหม้องจอดบ่
แยกไฟแดงเนาะ แยกแยกเออ
จอดได้บ่
นี่ตลาดอะไร ตลาดเหรอ
เดี๋ยวจอดตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ว่ามีรถเข้ารถออก มานี่ก็อ้ายอู สวัสดีทุกช่องค่ะ แวะเข้าไปฟังเพลงอยู่ แต่ว่าผมบ่ได้คอมเมนต์เนาะ เพราะว่า เห็นคนคอมเมนต์หลายแล้วก็เลยบ่ได้คอมเมนต์ แป๊บหนึ่ง เดินทางปลอดภัย ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ อันนี้ก็อยู่แถว ผมอยู่แถวบางเลนนะครับเนาะ ชวบชวบ ป้าจุกนะฮะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับป้า ป้าจุกครับ สวัสดีครับ เลิฟซีจ้า อืม อืม มาส่งของแถวบางเลนครับ บางเลนนครปฐมนะครับเนาะ ตอนนี้คือว่าส่งส่งแล้วล่ะกำลังจะกลับนะครับเนาะ เดี๋ยวก็เลย มา มาไลฟ์ทักทาย กับพี่ๆแป๊บหนึ่ง สัก สักสิบกว่านาทีนะครับนะ อันนี้ก็ประมาณยังไม่ต้องยังยังยังมาถึงสิบนาทีนะ ป้าจุกหัวใจกอดกอดครับ ขอบคุณครับ ไอ้มณีไอ้มณี มานีกับไออู เอฟซี มาแล้ว แป๊บหนึ่ง พี่สวัสดีครับ พี่บุญ บุญช่วยแก้วใจบุญครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ป้าจุกก็สวัสดีมานีสวัสดี พี่บุญช่วยครับป้าจุกทักทายนะครับเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่แวะเข้ามาคอมเมนต์ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยนะครับเนาะผมอาจจะ ผมอาจจะมาไล่ทักทายหรือว่าคุยกันก็บ่ค่อยดนปานใดครับ ประมาณบ่ดนดอกเพราะว่า ตามให้แล้วนะครับ มาดูใหม่ค่ะ จะได้ ไปไหนจะได้ แป๊บนึงจะไปไหนครับ เห็นขับรถ อ๋อ กำลังจะไปสายสี่ครับ ออกจากบางเลนนะครับเนาะ แถวนครปฐมครับ เดินทางปลอดภัยครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากมายครับผมอันนี้วัดวัดอีหยัง
สามงาม
วัดสามงาม
สามงามบางเลนอำเภอดอนตูมนะ
วัดหยังดอนตูม
อำเภอดอนตูม
รับทราบครับ ไปนครปฐมปลอดภัยเดินเที่ยว เดินเที่ยวหรือว่า พนักงานขับรถ มาขับรถส่งของครับ มาส่งของนะครับเนาะ วัดดอนตูมแม่นบ่พี่
เออสามงามแล้วแต่อำเภอดอนตูม
วัดหยังก็ อ๋อ วัดสามงาม
อำเภอดอนตูมนะคน
เออ มีงานเนี่ยนะ
ใจดี
คนบักหลายหนึ่งเลย
ตลาด
เออ เป็นตลาดตอนนี้แต่คนหลายแฮงเลย คนแน่นตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองมันมาเนี่ยเออ
นี่เป็นอะไรเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลดอนตูม
ผมไปส่งของวัดดอนตูมวัด สามงามมีงานครับงาน มี งานอะไร ครับวัดสามงามน่าจะเป็น ประจักษ์คือ ได้จอดเนาะโอเค น่าจะเป็น ตลาดหรือว่างานประจำปีเขาหรือเปล่าประจักษ์ แต่ว่าคนคนหลายเนาะที่จริงช่วงช่วงบ่ายๆนี่น่าจะไม่เยอะน่าจะเยอะ ช่วง ห้าโมงหกโมง อ่าหกโมง ละหลังเลิกเลิกงานเลิกเรียนนะครับเนาะคนอาจจะหลายอันนี้คนเยอะมากเลย คุณพี่บุญช่วยบุญช่วยแก้วใจ ครับ อ๋อพี่ไม่ได้ทำช่องใช่ไหมครับ พี่บุญช่วยเนาะ ก็ขอบคุณป้าจุกขอบคุณมานีกับไอ้อูนะครับเนาะขอบคุณ พี่บุญช่วยแก้วใจบุญนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับเนาะที่แวะเข้ามา คอมเมนต์ทักทายหรือว่าส่งสติกเกอร์ ทักทายกันเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลงแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นสูงเขียว